สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ นี่วันนี้เฮียหมูพามา ดูบรรยากาศของ ร้านคาเฟ่นะครับ หลังจากเราออกมาจาก โรงแรมที่พักนะครับ อยู่ที่ตรงเขางูนะครับ เราก็ มีสาว นะแอดมินสาวราชบุรีนะฮะพามาเที่ยวนะครับ บรรยากาศของ คาเฟ่สวยๆนะครับ นี่เขาพามาที่นี่กันนะครับ ผมก็มาครั้งแรกนะครับ ชื่อว่ากังหันคาเฟ่ราชบุรีนี่ อันนี้ก็จะเป็นวิวเขานะ อยู่ตรง นู้นเลยครับโอ้คนมาถ่ายรูปเยอะมากท่านผู้ชม นี่เป็นวิวเขา คนเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะนะครับเห็นไหมสาวๆนะครับเขาถ่ายกันเห็นไหมนะ เห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละสาวๆคนถ่ายโคตรสวยเลยคนนั้นนะ เห็นไหม แล้วจะเป็นจุดที่สาวๆก็มาถ่ายรูปกันผมเห็นสาวๆมาเยอะมากครับ แล้วก็ถ่ายเสร็จเขาก็ตะเวนไปกัน ถ่าย สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมพามาชมโซนนี้ก่อนดีกว่านะครับ เข้ามาเนี่ย ก็จะมีป้ายใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้มันเป็นโซนแบบว่านั่งทานอาหารชิลๆนะครับ เป็นโซนสระบัวนะ ตรงนี้สระบัว เนี่ย นี่สระบัว มีต้นมะพร้าวแบบจับได้เลย <laughs> ลูกอยู่ใกล้ๆเลยครับนี่นะ จับลูกได้เลย นี่เนี่ยรถก็เข้ามาอีกแล้วเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องจัดเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟอยู่ตรงโน้นนะ อันนั้นจะเป็นร้านกาแฟ อันนั้นจะเป็นร้านกาแฟแต่ว่าชื่อว่ากังหันลมก็จะเป็นอันนู้นนะข้างบนน่ะที่มันจะเป็นกังหันนะ กังหันลม ชื่อว่ากังหันคาเฟ่ นี่ก็มีคนเข้าไปนั่งกินอยู่ในร้านกาแฟอยู่นะครับ ตอนผมมาตอนบ่ายโมงโอ้โหคนเยอะมากครับ นี่ฮะ อันนี้สาวๆก็เขาไปแล้วแต่เขาเรียกแก๊ปมารับเนี่ยนะ ไม่แน่ใจนะมีรถมารับ เนี่ยสาวๆคือเขาให้คนมารับนะฮะสาวๆไปแล้ว ไปแล้ว ส่งจากการมาขับรถเข้ามาแล้วก็มีการพูดคุยเนี่ยคือเหมือนกับแกร็บนะฮะ สามารถเรียกแกร็บเข้ามาได้เนี่ยว่าอยู่อันนี้อยู่ในเขตเขางูไงครับเพราะว่าเขางูอยู่ตรงนี้นะอำเภออยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะเพราะฉะนั้นก็จะ มีรถ สาธารณะนะครับ เฮียหมูก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ
ถ้าเกิดตัวแพงๆหน่อยก็ดีอ่ะเพราะว่ามันจะเก็บไฟได้เยอะ
นี่เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศของ จุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แก๊ปจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ได้เขาได้ยินเขาคุยกัน นี่นะ เดี๋ยวหมูพาเดินมาดูบรรยากาศนะโซนแต่ละโซนนะ อันนี้เป็นห้องจัดเลี้ยงนะนี่ห้องจัดเลี้ยง เขาบอกว่าจัดเลี้ยงจัดงานแต่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน signature อีกโซนหนึ่งที่คนมาชอบมาถ่ายรูปนะ จะเป็น ฝนจะลงอีกแล้ว ยังมั่วมาถ่ายรูปปุ๊บฝนตกทันทีเลยเป็นอะไรครับ เมื่อกี้ก็ฝนก็หยุดไปแล้วออกมาฝนลงอีกแล้ว เนี่ย อันนี้ก็เป็นรถม้าที่เขาขึ้นถ่ายได้นะ ผมเห็นเขาขึ้นถ่ายกันเนี่ยตรงนี้ ครับ มีต้นสนด้วยอ่ะวิวสวยอ่ะนะวิวต้นสนมันเหมือนแบบว่าอยู่บนภาคเหนือเลยนะนึกว่าอยู่บนเขาค้อดอยอินทนนท์ ภูทับเบิกอะไรเงี้ยที่มันมีวิวเขาไอ้ต้นสนนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะมีอะไรบ้าง วันนี้ก็จะเป็นทางเดินทำดีมากท่านผู้ชมผมว่าขอชื่นชมเลย นะ นี่นะบรรยากาศ มีเก้าอี้ อันนี้จะเป็นโซนชมวิวนี่อันนี้จะเป็นโซนชมวิว สิ่งที่ผมคือสาวๆชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ เพราะว่าผมเห็นเขาถ่ายไอ้นี่กัน เป็นวิวท้องนา แต่ตอนบ่ายๆผมว่าน่าจะดีกว่านะตอนนี้อาจจะย้อนแสงแล้วนะครับถ้าใครมาตอนนี้นะ มาช่วง เช้ายิ่งดี มันจะเห็นฝั่งนู้นจะเป็นวัดหนองหอยนะครับวัดหนองหอย เนี่ย วัดหนองหอยเนี่ยเห็นไหมผมก็เริ่มมืดแล้ว เห็นไหมตอนผมมาถ่ายตอนคลิปแรกๆอ่ะสว่าง ตอนนี้มันย้อนแสงแล้วเพราะว่ามันพระอาทิตย์มันตกฝั่งนู้นไง อันนี้วัดหนองหอยนะครับ นี่ผมมาถ่ายใหม่เนี่ย ถ่ายอีกคลิปหนึ่งมันปรากฏว่า สัญญาณไมค์ไม่เปิดโอ้ยเซ็งแท้ ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่อีกรอบนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็อีกคลิปนั้นก็เดี๋ยวไป เขาเรียกว่า เอาไปใส่เสียงเอานะ นี่พามาดูบนจุดชมวิวนะครับ จุดแรกเลยจะเป็นตัวนี้ นี่นะครับเขางู นะ วิวเขางูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองหอย วัดหนองหอยนะครับ โอ้บนวัดเลยครับ สั่นไหม ปึ๊บโอ้นี่ใช้ 20x เลยเนี่ย ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง เป็นอะไรไม่รู้ครับ โอ้เป็นอาคารอะไรไม่รู้ วัดหนองหอยครับ นี่นะอันนี้ก็เป็นจุด ที่เขามาถ่ายวิวกัน อีกจุดหนึ่งที่จะพาไปครับนู่นสาวๆอยู่บนนู้นนะครับอันนั้นจะเป็น กังหันนะข้างบนเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรนะครับ เดินลงไปเรื่อย โอ้ที่ถ่ายรูปเยอะมาก คนชอบมาเพราะมันสวยดูดิแถวนี้มีที่นั่งหมดเลยครับ ท้องทุ่งนากับเพียบ เดี๋ยวหมูจะพาเดินขึ้นไปบนหอคอย เป็น ที่เขาเรียกว่าอะไร กังหันลมข้างบนน่ะ ดาดฟ้าปะ ยอดหอคอยแหละ คนก็เริ่มเนี่ยคนก็มาอีกแล้ว เดี๋ยวหมู ยังไม่ได้เข้าไปร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟเดี๋ยวส่องให้ดูแวบๆแล้วกันอ่ะนี่ จะเป็นร้านข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบน เดินขึ้นเลยครับ นี่เดินขึ้นไป ตอนนี้อยู่ ไปชั้น2ก่อน เดี๋ยวไปดูวิวข้างบนว่าเป็นไงนะครับวันนี้มีคนนั่งอยู่นะครับ เห็นปะ มีคนนั่งอยู่ครับ เดินขึ้นไปข้างบนเป็นยังไง เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ชมนะ ขอทำคลิปแป๊บหนึ่ง ทำคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมนะครับ ดูบรรยากาศนะ นี่เห็นวิวเขางูเห็นปะ นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นวัดหนองหอยฝั่งนู้นนะ มีบรรยากาศฮะ นี่คือ ยอดปลายเนี่ย เขา ตรงนี้ก็นั่งได้เลย นี่เห็นไหม สวยเลย ไปต่อ ขึ้นหลายสูงอยู่นะขึ้นหลายชั้นอยู่ เดินหอบเลยขึ้นข้างบน นี่ก็เป็นร้านกาแฟ เนี่ย นี่คือบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศแล้วตรงนี้ก็นี่น่านั่งนะนี่หมูก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะตอนแรกนั่งอยู่ร้านข้างในนะครับ ตอนนี้มานั่งอยู่โซนนี้เอาดอ ข้างบนมันมีข้างในร้านมันจะมีเพลงนะมีเพลงมีอะไรเงี้ย มันก็อัดเสียงลำบากหน่อยเนี่ย กังหันคาเฟ่ ขอบคุณที่มาชมคลิปนี้นะครับ